รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมอำพร ยูทูป มาแล้วพาพี่น้องเข้ามาเบิง สวน กล้วยนะครับสวนกล้วย สวนกล้วย โอ้งามครับ พาพี่น้องเข้ามาเบิง อำพร ยูทูป พาพี่น้องติดตามการเกษตรนะครับ พามาเบิงเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยใดเป็นตาดี พาพี่น้องเข้าเบิงเบิดนั่นแหละครับ พาไปหาเจ้าของมาก่อนพูนพ่อใหญ่เราอยู่ในสวนพุ่น เอาลุยพี่น้องลุย สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมผมอำพร ยูทูป นะครับพาพี่น้องเข้าชมสวนอีพอสวนกล้วยสวนกล้วยหยังพอนี่
กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองพิกัดบ้านไหนพอนี่
อำเภอ เกษตรพัฒนาเกษตรพัฒนา
เกษตรพัฒนา ตำบล
ตำบลบุเปือย
บุเปือยอำเภอ
น้ำยืนน้ำยืน
น้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับผม้
โอ
อ่า
กำลัง
มื่อนี้มีโอกาสได้ มาแวะเบิงสวนอีพออีพอปลูกจักปีเลยนะกล้วยหอมหอมนี่
นี่นี่นี่แหละปีที่สอง
นี่ปีที่สองเอ้าได้รับหมากรับผลแล้วที่เนาะ
เออลามออกเบิดแล้วตัดออกเจ้าว่าตัดออกเบิดเลยนี่มันนี่นี่เลี้ยงเลี้ยงต่อสองมันนี่กำลังนอ
เอานี่นี่นี่ต่อต่อ ต่อสองบ่พอนี่
นี่ต่อที่สอง
อืมต่อที่สองครับ ต่อที่สองพอได้หน่วยพอได้หน่วยเครือแหลกเขาก็ตัดเร็วพอ
เออมันก็มันสิออกเป็นชุดนะ
เป็นชุดเลยบ่
เป็นชุดเลยเพราะว่าเขาเขาเขาบังคับให้มันออกไกลเคียงกัน
อืม อืมครับ
เออคือปลูกอยู่พัน พันสองร้อยต้นนี่ ตัดบ่เกินหาเทือให้หมดเลยพันกว่า
หืม
ตัดเบิดเลย
พันสองร้อยต้นนี่ในจำนวนที่เขาปลูกนี่ถ้าปลูกพร้อมกันในชุดเดียวนี่คือตัดเกลี้ยงเลยบ่
อืม อืมอืมสามไร่ ตัดเกี่ยงไปเลย
สามไร่บ่พอนี่
สามไร่
สามไร่นี่
เออแต่ว่ามันตัดอยู่หาเทือกับเบิด
อืม พันสองร้อยต้นแสดงว่าไร่ละสี่ร้อย
เขาก็ตัดออกได้เทือละหลายเออไร่ละสี่ร้อย
ไร่ละสี่ร้อยอืม
ปลูกสองคูณสอง
สองคูณสองบ่พอ
แม่นปลูกสองคูณสองแม่น
สองคูณสองมันก็ตกไปไร่ละสี่ร้อยต้นเนาะ
อืมไร่ละสี่ร้อย
อืมแล้วทีนี้การดูแลของวีพอนี่ตอนนี้กบกบ
นี่นี่นี่ใส่ปุ๋ยแล้วก็คูณเงาใส่ปุ๋ยแล้วคูณกบกบเงาไว้
ใส่ปุ๋ยบ่นี่ ครับผม อืมเขาก็ต้องขึ้นดินแน่นี่
แล้วก็ให้น้ำบานมันกำลัง
แล้วก็ให้น้ำ เดือนหนึ่งเขาใส่เทื่อพอ
เดือนหนึ่งก็สามมือถ้าไม่เขาขยันกับว่าแต่แล้วแต่ใส่แล้ว
อืมใส่หลายใส่ดูยิงงาม
อืมก็ใส่หลายบ่ผิดบ่ใส่ดูแห้งงามนี่
<laughs> ต้นบ่ละปุ๋ยเนาะ
เออ แต่ว่ามันก็บ่ได้ใส่เทื่อละหลาย
อืม
เออใส่บ่เลยก็ก็ใส่ไปเรื่อยๆก็บ่ใส่เทื่อหลายนะ
ครับ ครับผม
นี่มัน
ให้ใส่เรื่อยๆก็ได้เนาะว่าแต่บ่ใส่หลายใส่หลายก็ได้
ก็ใส่เรื่อยๆ เศร้ามือเศร้ามือใส่เทื่อนึงแต่ว่านี่นี่ใส่นี่เขาก็ใส่เทื่อเทื่อแรกนี่
มันบ่ อืม
มันบ่ได้หดน้ำมันนี่เขาก็หดนี่เขาก็ เพราะว่าตัดแล้วบัดนี้เขาก็ได้ไปเฮ็ดปลูกม่วนใหม่ผุดก้อนพุ่น ปลูกอยู่พุ่นนั่น สองพันต้นอยู่
ทั้งลุ่มมันบ่
อืมทั้งหลุม
อ่ะที่พ่อพาลูกไปเบิ่งเนี่ย ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆพาพี่น้องเลาะเกษตร
อ่าก็เล่น กำลัง
<coughs> พาพี่น้องเกษตรเลาะชมสวนอีพอ
จะเฮ็ด นี่ก็หดไปนี่จังว่าเด็กกลับมาหดซ้ำ เพราะว่ามัน มันว่างไปโดนหลายนะ
โอ้ ว่างไหมเข้ามาไหนพอ
เขาบ่ได้หดเขาบ่ได้เฮ็ดแป๊บบ่ได้ซ้อมแป๊บนะ
ผมบ่ได้ซ้อมครับ
ตัวใดมันจะเขาเตะแตกมันเชื่อมันก็อันนี้เขาก็ ไปอันนี้นั่น
ส่วนนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนน้ำแน่เนาะมาหันมันก็เลยบ่ได้หดปานใด
แม่นมาเพิ่มฝนตกบัดนี้บ่มีคนไปเฮ็ดซอย
เออ
จะเลยง่าย เดี๋ยวค่อยเฮ็ดไป
แล้วน้ำที่เขาใส่อยู่นี่เป็นน้ำโต
เป็นน้ำบาดาล
บาดาลเลยบ่พอบ่ได้พักเนาะ
เออต่อบาดาลเลยนี่กำลังเอาค่อยมาเข้าผามาปูลง้
โอ เขาเอาผามาส่ง
นี่ก็มาหามาส่งที่ลงสาย
ผาปูบอเนาะ
ปูบอล
มันเป็นผ้าใบบ่พอมันเป็นเป็นพลาสติก
เป็นเป็นเป็นผายางพลาสติก
โอ้พลาสติกแข็งแบบหนา
อืมแบบนะ
อืม
ไอ้ศูนย์จุดเจ็ดห้า
โอ้
หมื่นแปดนี่
มันกว้างหลายเลยนะพอ
กว้างสิบสี่ยาวเศร้า
กว้างสิบสี่ยาวยี่สิบเมตร
อืมเลือกสามเมตรน้ำ
ลึกสามเมตร
น้ำอยู่นี่พันห้าร้อยลิตร
โอ้มันต้องมีขนาด ของบอเหรอเขาเขาจังสั่งเขาจังสิ
เออสั่งเขา
ไป สั่งเขาเอามาให้เนาะ
อืม
มาบอกขนาดเขาบอเข้าไป ม้วนนี้เดี๋ยวพอได้จักเดือนแล้วนี่จักปีกล้วยม้วนนี้แล้วนี่เป็นต่อ
ใช่ นี่ละต่อสองวัดเดียวนี่เออรอบนี้ต่อสองอยู่อยู่นี่อยู่อยู่อยู่นี่สองไร่
ต่อสองก็ได้บ่พอนี่แนมไป สองไร
สองไร่สองงาน
สองไรสองงาน
อยู่นี่สองไร่สองงาน
การดูแลในเรื่องเอ่อฮอร์โมนเท่าเนี่ยมีบ่พอ
ก็ ทั่วไปนี่แหละตลาดนี่ดิ
ภาษีฮอร์โมนตลาดทั่วไปเนาะการบำรุงต้นไม้หมากไม้
อืมอืมกับพืชทั่วไปเนี่ยส่วนมากบ่ค่อยได้ใส่ฮอร์โมนหรอกเขาใส่แต่ปุ๋ยพวกนี้ล่ะ
เขาต้องตัดถิ่มบ่พอตอนหน่อยๆสิ
เออเขาสิจงไว้ตัวเดียวจะเลี้ยงตัวเดียว
โอ้ เขาเลี้ยงไว้ต้นเดียวเท่านั้นบ่
เลี้ยงไว้ตัวเดียวเดี๋ยวมันใหญ่ไหม
โอ้ โอ้
เดี๋ยวมันก็ใหญ่
อ่าต้นที่เขาเลี้ยงไว้นี่
มันเขาตัดไว้นี่มันก็ขึ้นมานี่
หืม
มันเขาใหญ่นี่มันเขาเขาขึ้นนี่มันก็ มันเขาตัดออกนี่มันก็จะขึ้นมาอีก
สาเหตุคือเขาตัดนี่เพราะหยังพอ
เขาให้ต้นนี่ใหญ่นี่
เลี้ยงต้นเดียว
เออเลี้ยงต้นเดียวนี่นี่ก็นี่นี่จะ
เอ อ
เมื่อว่าเมื่อวานเขามามาคูนเงาให้นี่มันนี่บ่เฮ็ดหยังมัน
ที่ตัดไว้นั่นตอนแรกต้นแรกมั้ง
ต้นแรก
ชุดแรกบาดนี้นี่ต้นสองชุดสองที่เอาไว้อยู่นี่
นี่ต้นแรก ต้นสองต้นสองเนี่ยเอาไว้
โอ้เป็นลักษณะนี้ครับพี่น้องครับปลูกกล้วย ถ้าพี่น้องบ่ฮู้
จะจงไว้
อืม
ต้นใดเฮ็ดหยังมัน
เรื่องตลาดเฮาเลยพอ
ตลาดบ่บ่อึด
บ่อึด
ว่าแต่มี
มีขายบ่
เพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮาบ่ได้เฮ็ดอันนี้เฮาเฮ็ดส่งเซเว่น
ส่งห่างบ่
ส่งห้างเอาส่งส่งเซเว่นได้นี่
มันเป็นกลุ่มกลุ่มก็ต้องส่งห่าง
เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่นี่ม่วนปลูกใหม่ว่าท่านได้เฮ็ดเดินน้ำอยู่เอามาเบิดละอุปกรณ์
แสดงว่ามีตลาดเขาซื้อเขาซื้อเฮาโลจักบาทพอ
ก็ในสัญญากันกับสิบห้าสูงสุดสิบห้าต่ำสุดสิบ
อืมบ่ต่ำกว่าสิบ
อืม บ่ต่ำกว่าสิบ แต่ว่ามันก็อยู่เฮาก็ขายกล้วย กล้วยคะเลยนะ
อืมอืม
เฮาก็อยู่ประมาณสิบสามสิบสี่นี่แหละอยู่ซ้ำนี่แหละ
อ๋อครับ
สิบสามสิบสี่อยู่ประมาณนี้
อืมอืมครับ
บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังให้มัน
มีสัญญาพร้อมบ่พ่อ
มีสัญญา
อืม
มีสัญญาพร้อมว่าเฮา
สัญญาจักปีพ่อ
แล้วเฮาเฮาเฮาปีต่อปีแล้วเฮาเบิดนี่เฮาก็เฮ็ดสัญญาใหม่
โอ้ปีต่อปีเฮ็ดสัญญาปีต่อปีเลย
อืมนี่เฮาเฮา
สำหรับ
เฮาเฮาปลูกเฮาเฮาตัดเบิดนี่คือคือจบแล้วบัดนี้
อืม
อืมจบจบสัญญากันแล้วนี่
คือเอาออกเป็นงวดวันเถาะ
เออบัดนี้เฮาบัดนี้เฮาปลูกเพิ่มเฮาก็เฮ็ดสัญญาเพิ่มดิ
โอ
เพราะว่าแต่ก่อนเฮาเฮ็ดสัญญาอยู่นี่สี่ไร่เอ้ยเออสี่ไร่นี่
้ เฉพาะสี่ไร่นี่เออสัญญาเฉพาะ
บัดนี้เฮาเฮาก็ปลูกอีกนี่เอ่อ สี่ไร่สองงานนี่
ปลูกไม้เนี่ย
ปลูกไม้นี่ มันมันแต่ว่าปลูกไม้นี่สี่ไร่สามงาน
อืม อืม
มันก็เฮาขยับเข้ามาเป็นอยู่นี่ พันแปดร้อยกว่าต้น นี่ต้องต้องต้องป่านะนี่ว่านี่ที่ละอย่าง
ครับครับ มีหน่วยงานมาเบิ่งนำแน่ล่ะบ่พอ
ห่วยบาง
เกษตรอำเภออำเภอเฮาไหม
สองสามมือหันกับ เกษตรจังหวัดตัวคนมาเพิ่นก็มาส้มเพิ่นก็มาเบิ่งนี่ละ
เอา มาเบิ่งมาดูแลซอยบ่เกษตรจังหวัด
เออ มาดูแลมาเบิ่งมาคุยกันมาเล่นมาหยังนี่ล่ะ
โอ้มาให้การแนะนำคำปรึกษาบ่
อืม เออแม่น
โอ้ ก็ดีไปตัวละ
ก็เออหน่วยงานเกษตรอำเภอกับมา
อืมอำเภอน้ำยืนนะครับมาดูแล
ตลอดเลย เขาก็มาเบิ่งแม่น
แสดงว่า
เขาก็มาเบิ่งเขาก็มาเบิ่งมาดูแลอยู่
เกษตร บ่ได้ปลาถิ่ม บ่ได้ปลาถิ่มนะพอเนาะ
อืม บ่ได้รอบบ่ได้ปา
ครับผมครับผม
มีคน
เอาพอถามเนี่ยพอผลผลิตที่พ่อได้รับมานี่ ไร่หนึ่งตกไป รายรายได้เท่าไหร่พอ ต่องวดนะ
หนึ่ง เฮาเฮาตัดงวดนี่เนาะเฮาตัดเบิดเนาะนี่
ครับ แม่นครับครับครับ
นี่เฮาขายจากนี่สี่เอเอ เอสามไร่มานี่
ครับผม
มันก็ตกไร่หนึ่งประมาณสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าโอ
อืม ก็อยู่ได้อยู่นี่นี่
้ ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่า
ไร่ละสี่หมื่นไร่ละสี่หมื่นห้า
แต่การลงทุนเท่าเดี๋ยวพอหลายบ่ก็บ่หลายอย่างนั้นแน่มึงเนาะก็บ่มีการยุ่งยากเนี่ย
ก็ ก็บ่บ่เท่าใด ก็พอพอไปพอมาอยู่การลงทุนก็ถือว่า
อืม สี่หมื่นห้า
ถ้ามันอยู่ซ้ำนี่มันถือว่าพอไปพอมาอยู่
เนาะเนาะเนาะผมว่า
อืม พอไปพอมาอยู่ซ้ำ
ได้ฉีดฆ่าแมลงบ่พอแมงบ่งแมงหยังมากัด
ช่วงนี้บ่ทันได้ฉีดติบ่งมันเห็นบ่ง
อืมแต่ปกติแล้วเฮาได้ฉีดอยู่แม่นบ่ ฉีดฆ่าบ่ง
ว่าสิเริ่มฉีดนี่ละยังเห็นเขาก็เห็นเออเป็นบ่งกล้วยบ่งอันนี้นะเออ
บ่งบ่งคือเรื่องบ่งกล้วย อืมบ่งกล้วยแบบบ้านๆเฮา
เออแม่น
อืม
ก็จะฉีด บ่ง
ไปเบิ่งต้นหน่อยเนี่ยพอปลูกใหม่
อืมนี่นี่ม้วนนี่ปลูกใหม่
นี่ ครับผม อำพร ยูทูป พาพี่น้องติดตามอีพอทุกขั้นตอนเลยครับ
นี่นี่ นี่
ทุกขั้นตอนเลย
นี่
ทุกขั้นตอนทุกขั้นตอน อันแนวใดอำพรยูทูป
นี่อันนี้
บ่ได้ถามอีพอนั่นถามบ่เบิดก็ อ่า อย่าเพิ่งว่าเว้าเด้อครับเด้อทั้งเทื่อก็คิดบ่ออกบอกบ่ถือคือกัน
นี่นี่กำลังเขามาพูดเมื่อวานนี่
ใช่ครับพอ
นี่ นี่นี่ม้วนนี่
อืม
ม้วนล็อกนี่นี่
จักไรพอนี่
เพิ่งเบิดตัวนั้นมันสิอยู่ สี่ไร่ สี่ไร่กว่าสี่ไร่สองงาน
สี่ไร่สองงาน ของอีพอรวมมึงแล้วมันตกไปแปดไร่พุ่นที่เนาะเจ็ดแปดไร่พุ่นที่เก้าไร่ดิ
อืมประมาณเก้าไร่
โอ้เป็นเงินบ่น้อยได้พี่น้องเอ้ยถ้าได้รับมากรับผลต่อไป
อยู่ดีแห้งแต่มันอันนี้ นี่ม้วนมันละบ่พอได้บำรุงมันแล้วนี่หารอดแต่ว่าให้มันสุกแล้วก็กินเท่านั้น
อืม ครับ เอาไว้ที่กินน้ำเนาะ
เออ
กินน้ำแน่ขายน้ำแน่แล้ว
อืม นี่นี่นี่ล่ะ
อืม เอออีพอซื้อนอมันมาหรือขยายเอาของเจ้าของออกมาเอาของเจ้าของออกอืมถ้ามีการซื้อนอเขาขายนอจากไหนพอ
ตัวนี้เอาของเจ้าของใส่ อืม นอนี่มันจะเป็นของกลุ่ม
ของกลุ่ม
ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทอ
อืมอืมยี่สิบบาทื
มครับครับครับ
เนี่ยยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะครับนอหนึ่งยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทกะ คันห้องอยู่ในกลุ่มห้องก็เอาขวดกลุ่ม
อ
เอือห้องเขากับห้องเขากับคุดขายไปอยู่ประมาณ
ม
สามพันนี่
อืมครับ
ที่เขาขุดออกสามพัน
อีพอยังขอลืมถามอีพอ
หืม เอาซื้อเหรียญหรือซื้ออีหลี
ซื้อได้ก็ได้พ่อหูจัก
เออเอินแต่พ่อใหญ่เสี่ยง
พ่อใหญ่เสี่ยงเนาะอ่าพ่อใหญ่เสี่ยงบ้านเกษตรพัฒนา
<laughs> พ่อใหญ่เสี่ยง แต่ว่าในซื้อในครูมันตั้งใส่ให้ว่าคุณเราบ้านสวนว่าซั่น
บ่
เออร้านมันเอิ้นคนบ้านสวน
คนเราบ้านสวน
เออคุณคุณคุณ
คนเราบ้านสวน
คุณเรา
คุณเราบ้านสวนโอ้ครับผม
เออเออ ไอ้คำพูดได้อันนั้นเขาเจ้าบ่เบิ่ง นะ
ครับผม
นี่ม้วนนี่ใหม่
ครับผม
ม้วนนี่ก็ใหม่
ไปครับ
เอามาปีก็ใหม่ บัดนี้ก็ล่างสีตอนล่างสีปล่อยขึ้นแล้วนี่ นี่กำลังปล่อย
อืมเขาก็สิมีการปล่อยแม่นบ่บาดนี่
แตงเออบ่บ่เออบ่บ่บ่ขุดแล้วบัดนี้
ปล่อยต้นหนึ่ง อืม
คุยแล้วก็ไปแล้วปล่อยแล้ว
อ่ะพี่พอสุดท้ายท้ายสุด อ่า บ้านนี้คือบ้านเกษตรพัฒนา แม่นบ่
แม่นเกษตรพัฒนา
ตำบลบูเปือยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีถ้าพี่น้องเฮาได้ชมคลิปคลิปนี้ผ่านช่องอำพร
มันบุเปื่อย
ยูทูป นะครับถ้ามีความสนใจ อยากจะมาเบิ่งงานอยากสอบถามอีพอนี่สามารถติดต่อได้เบอร์โทรได้เนาะพอ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์ เก้า สอง
หกเก้าสาม
หก เก้า สาม
สี่แปดหกสอง
สี่ แปด หก สอง นะครับ
อืม
ถ้าพี่น้องเฮาสนใจหรือว่าอยากสอบถามอีหยังอีพอ
ประมาณนี้เขาก็ประมาณพ่อใหญ่เสี่ยงเขาก็เอิ้นเออพ่อใหญ่เสี่ยงพ่อใหญ่เสี่ยงเออ
พ่อใหญ่เสี่ยงเออเขามาถามหาโทรหารถนะครับพ่อใหญ่เสี่ยง
เออ
พ่อใหญ่กะสิให้ความรู้เท่าที่ฮู้มาเนาะพ่อเนาะ
ก็ซ้ำที่เขาฮู้มานี่ละซ้ำเขาฮู้ได้เออซ้ำฮู้ได้
ให้ซ้ำให้ได้เนาะ นะครับผมอีพอครับมื้อนี้ผมอำพร ยูทูป ก็ขอบคุณอีพอหลายๆนะครับเด้อที่ให้ความรู้
ครับครับอ้าว
ผ่านช่องอำพร ยูทูป ให้พี่น้องเฮาได้รับรู้อ่าในเรื่องการเกษตรการเฮ็ดการทำของอีพอมื้อนี้ครับผมอำพร ยูทูป ขอบคุณอีพอหลายครับ
คร
สวัสดีครับอีพอสวัสัดีคร
บครับครับคัรับอ้าวอ้าว
บสวัสดีครับอีพอ ครับอีพอเสี่ยงนะครับอ่าเป็นเกษตร สุดยอดเลยครับเกษตร